อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะคะ ดร.วิภารัตน์ ดีอ่อง ขอกราบเรียนเชิญท่านบนเวทีนะคะ เพื่อเปิดกิจกรรมของเราในวันนี้ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ก็ขออนุญาตนะคะ ที่จะเรียนท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรฉลองสุขทองนะคะ ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสวายนะคะ ท่านวิโรจน์กองสนั่น ท่านดรศิวพรพยัคฆ์นันท์นะคะ ท่านหัวหน้าโครงการวิจัย พร้อมด้วยทีมผู้วิจัยทุกท่านนะคะ รวมถึงท่านกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติที่ได้ติดตามในส่วนของคณะการตรวจเยี่ยมมาอย่าง เต็มที่เลยนะคะ วันนี้สองท่านนะคะ ท่านรองอาจารย์ดรยงยุทธแลมวงศ์นะคะ ท่านดรมารยาสมุทรสาครนะคะ ทั้งนี้ในส่วนของ แขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมในกิจกรรมในวันนี้ก็อบอุ่นอย่างมากนะคะ มีคุณแม่นะคะ มีแม่ๆจาก ชุมชนตำบลสวายนะคะ ก็ต้องขออนุญาตกล่าวสวัสดีอีกครั้งนะคะ ท่านมากันอย่าง หลายท่านเลยนะคะ อบอุ่นเป็นอย่างยิ่ง ยังมีคุณสิรินชัยใจตึกนะคะ ท่านประธานสมาชิกกลุ่มที่ได้กรุณาเป็นตัวแทนของกลุ่มที่ได้มีการ รวมตัวกันนะคะ จากกลุ่ม ใต้ถุนเรือนนะคะ ยังมีแขกผู้มีเกียรติท่านคณาจารย์ ท่านผู้บริหารจากมหาวิทยาลัยราชภัฏในส่วนของทั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะคะ เห็นมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครสุราษฎร์ธานี นครศรีอยุธยา กาญจนบุรี นครสวรรค์ มหาสารคาม อันนี้ตามที่ได้นำแจ้งนะคะ หลายท่านอาจจะเดินทางมาด้วย แล้วก็มีส่วนร่วมในส่วนของโครงการ พร้อมกับทางสื่อมวลชนที่ได้ เตรียมลงพื้นที่ร่วมกับทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติค่ะ ก็ในวาระแรกที่เข้ามาในพื้นที่ที่ได้มีการจัดเตรียมนะคะ ต้องขอว่าประทับใจแล้วก็มีความอบอุ่นนะคะ ที่ทางทีม ผู้จัดแสดงน้องๆนะคะก็ได้ใช้วัฒนธรรมที่เป็นตัวแทนของการต้อนรับที่ดียิ่งนะคะกันตรึมในการแสดงให้กับ ผู้คณะผู้ตรวจเยี่ยมโครงการได้รับชมนะคะในส่วนของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวช.นะคะหลายท่านอาจจะคุ้นเคยหลายท่านอาจจะยัง เป็นหน่วยงานใดมาเกี่ยวข้องกับการทำงานกับ ภาคพื้นที่อย่างไรนะคะกับมหาวิทยาลัย ราชภัฏสุรินทร์แล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏอื่นๆที่อยู่ในเครือข่ายอย่างไรก็ขอนำเรียนว่าเป็นหน่วยงานราชการนะคะก็อยู่ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและก็นวัตกรรมกระทรวงอวค่ะเป็นหน่วยงานที่ กระทรวงที่จัดตั้งขึ้นในสัก3 ปีกว่านะคะทางวช.เองก็ได้มีภารกิจสำคัญอันหนึ่งก็คือการมีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดแผนงานโครงการนะคะที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับคุณภาพชีวิตภาคพี่น้องประชาชนนะคะโดยใช้กลไกการทำงานร่วมกับหลายภาคส่วนหนึ่งในนั้นก็คือ มหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษา องค์กรหน่วยงานในพื้นที่ในการนำในสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์มีความ เชื่อมั่นในเรื่องของการที่จะ ทำงานโดยใช้เรื่องของวิทยาศาสตร์ยนตกรรมเนี่ยเข้าไปหนุนเสริมให้เกิดโอกาสดีๆให้กับภาคพี่น้องประชาชนซึ่งโครงการที่ตำบลสวายแห่งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ประสบผลการทำงานที่ดียิ่งในช่วงระยะเวลา ร่วมๆ3 ปีแล้วนะคะท่านอาจารย์สิริพรแล้วก็อีกหลายท่านได้คุยให้ฟังว่าได้เข้ามาทำงานโดยใช้กลไกของมหาลัยพื้นที่นะคะไม่ได้ใช้ในแง่ของวิชาการเป็นตัวนำแต่ใช้ในเรื่องของโจทย์ความต้องการของ พี่น้องประชาชนนะคะในการเห็นภาพนะคะของโอกาสที่ดีแล้วก็เส้นทางของการทำงานร่วมกันซึ่งก็พบว่าในส่วนของ ตัวตลาดใหม่นะคะผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นโอกาสที่ดียิ่งสำหรับการที่จะส่งเสริมเพิ่มเติมโดยใช้กระบวนการใหม่ๆนะคะกระบวนการที่มีอยู่แล้วมาพัฒนาร่วมให้เกิด การทำงานที่มีคุณภาพขึ้นและที่สำคัญต้องมีส่วนร่วมนะคะจากท่าน พี่น้องในภาคพื้นที่ภาคประชาชนในชุมชนที่ตรงกับความต้องการแล้วก็สามารถทำงานร่วมกันได้ ขณะเดียวกันเห็นภาพของการถอดบทเรียนนะคะที่เกิดขึ้นจากการทำงานและค่อยๆพัฒนากระบวนการทำให้รูปแบบของตัวผลิตภัณฑ์ของที่จังหวัดสุรินทร์นะคะผ่านทางตำบลสวายชุมชนสวายได้เป็นหนึ่งในอัตลักษณ์เด่นของทางจังหวัดซึ่งตรงนี้ค่ะถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะอีกอันนึงที่ทางวช.เองได้ เห็นภาพของมาตรฐานที่ได้มีการทำงานร่วมนะคะสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่ได้รับ รูปแบบของการสนับสนุนอย่างดียิ่งจากทางภาคพื้นที่ที่มีการทำงานร่วมกันแล้วก็ความพร้อมของทางพี่น้องประชาชนที่อยู่ใน พื้นที่ของสวายเองนะคะในการให้ความร่วมมือและนี่อีกอันหนึ่งก็คือผู้นำชุมชนต้องขอบอกว่ามีความเข้มแข็งอย่างมากนะคะทั้งใน คุณแม่นะคะแม่ๆจากชุมชนทั้งหลายนะคะท่านดูเข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงนะคะในการที่จะร่วมเป็น ผู้ที่จะให้การสนับสนุนนะคะต่อเนื่องมาถึง เยาวชนรุ่นใหม่ในการทำให้เกิดรูปแบบของผลิตภัณฑ์ที่อยู่บนฐานของอัตลักษณ์จริงๆในการทำงานในภาคพื้นที่เนี่ยมีหลายหน่วยงานนะคะที่มีความมุ่งมั่นที่จะได้ใช้โอกาสดีๆแบบนี้ในการทำงานร่วมกันไม่เฉพาะสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ไม่เฉพาะของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์หรือมหาวิทยาลัยราชภัฏอื่นๆในเครือข่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงต้องการหน่วยงานนะคะอย่างองค์การบริหาร ส่วนตำบลสวายนะคะแล้วก็องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นอื่นๆต้องการในส่วนของหน่วยงานที่อยู่ใน กระทรวงทบวงกรมต่างๆนะคะที่จะมานับช่วงต่อนะคะในการที่จะทำให้เกิดการนำผลิตภัณฑ์นำโอกาสที่เป็นกระบวนการจากการส่งเสริมนำสิ่งที่เป็นเรื่องของความมุ่งมั่นในเชิงอัตลักษณ์ของท้องถิ่นเนี่ยนำสู่ในเรื่องของความสำเร็จทั้งในเชิงคุณภาพชีวิตเรื่องของรายได้นะคะแล้วก็เรื่องของการอยู่ดีมีสุขอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดซึ่งในส่วนของทางวช.นะคะสำนักงานการวิจัยแห่งชาติก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะหนุนเสริมให้โครงการดังกล่าวนะคะภายใต้การดูแลของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเครือข่ายในภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงท่านหัวหน้าโครงการวิจัยแล้วก็ผู้มีส่วนร่วมรวมถึงพี่น้องชุมชนนะคะทุกท่านได้เดินหน้าต่อและประสบผลสำเร็จในฐานของการทำงานของภูมิภาคอีสานของเรานะคะซึ่งในส่วนของอีสานล่างนี้ก็คงจะเป็น รูปแบบของพื้นที่ที่มีความเข้มแข็งอย่างยิ่งในอนาคตในส่วนของวช.ก็ขอเป็นฝ่ายหนุนเสริมนะคะในการเห็นภาพของการนำเรื่องวิทยาศาสตร์วิจัยแล้วก็นวัตกรรมนะคะทำให้เห็นว่าในเรื่องของงานลักษณะของววน.วิสาหกิจกรรมสามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้สร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะให้กับภาคพี่น้องประชาชนได้อย่างเข้มแข็งก็ขออนุญาตที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่จะร่วมเปิดกิจกรรมซึ่งก็ถือว่าเป็นในภาพของ พิธีการเฉพาะแต่จริงความสำเร็จเนี่ยปูพรมอยู่ในพื้นที่ของการทำงาน ต่อเนื่องอย่างดียิ่งอยู่แล้วในช่วงหลายๆปีนะคะซึ่งการตรวจเยี่ยมพื้นที่ในครั้งนี้เราคงจะเห็นการดำเนินงานวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูมิภาคอีสานล่างนะคะภายใต้โครงการยกระดับศักยภาพการท่องเที่ยวชุมชนเชิงนวัตกรรมเพื่อสร้างคุณค่าอัตลักษณ์พื้นถิ่นด้วยภูมิปัญญาและนวัตกรรมเรามี keyword ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ BCG นะคะและก็ขอให้การจัดกิจกรรมในการตรวจเยี่ยมครั้งนี้ประสบผลตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกประการค่ะขอบคุณค่ะ
ใต้ถุนเรือนกลุ่มเรือนร้อยไหมนะครับ
สวัสดีค่ะสุรัญญาสายดีค่ะ
เราได้สร้างกลุ่มขึ้นมาสร้างเครือข่ายแล้วก็เชื่อมโยงเป็น
นักวิชาการเกษตร งานจากศูนย์ผ้าไหมเฉลิมพระเกียรติสุรินทร์ค่ะ
การท่องเที่ยวเล็กๆขึ้นมานะครับ
วันนี้เราจะมาแนะนำกระบวนการการผลิตผ้าไหมกันนะคะ
ทำให้เศรษฐกิจของเรานะครับ ในชุมชนในเรื่องของการขายผ้าไหมเนี่ยครับ
เริ่ม ตั้งแต่การ
ครึกครื้นนะครับในทุกวันนี้ก็
เลี้ยงไหมนะคะเลี้ยงไหมเนี่ยไหมจะมีทั้งหมด 5 วันนะคะ
ยังมี
ใช้ระยะเวลากับการเลี้ยงอยู่ประมาณ
ลูกค้าหรือ นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจในด้านผ้าไหมเนี่ยครับเข้ามา
20-25 วันนะคะหลังจากนั้นก็จะทำรังนะคะหรือที่เรา
ในชุมชนอย่าง
เคยทานดักแด้นะคะ
แทบจะทุกวันนะครับผมว่า
ก็จะเป็นรังไหมรังไหมสดออกมา
เราไม่ต้องนำผ้าไหมไปขายที่ในเมืองอีกแล้วครับ
เราได้รังไหมมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการสาวไหมนะคะ
ทีนี้ก็คนจากเมืองหรือคนจากต่างที่ต่างถิ่นเนี่ยเข้ามาที่ชุมชนนะครับผม
สาวไหม เพื่อที่จะได้
ครับ
เส้นไหมออกมานะคะ
ก็
เป็นไหมดิบ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปทำ
ในรายละเอียดก็จะประมาณนี้ครับ
เอาไปฟอกกาวนะคะ
ครับผม
เพื่อเอากาวไหมออก
ก็ขอบคุณนะคะคุณศิริชัยใจตึกนะคะจริงๆแล้วก็เป็นบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ซึ่งเป็นคนในพื้นที่นะคะ
แล้วจึงนำมาสาว ก็นำมาย้อมค่ะขออภัยนำมาย้อมนะคะได้เส้นไหมสีสวยๆสำหรับการไป ทอเป็น
พอเรียนจบมาตอนแรกก็เป็นคว้างเอามาเข้าสู่กระบวนการวิจัยร่วมกับเราสุดท้ายแล้วก็
ผ้าค่ะ ค่ะ ในส่วนงานรับผิดชอบของศูนย์ผ้าไหมเฉลิมพระเกียรติสุรินทร์นะคะ
ไม่ได้ไปทำงานที่ไหนก็ยังอยู่ในชุมชนแล้วก็รันกระบวนการเพื่อที่จะช่วยเหลือชุมชนในเรื่องของการ
ก็จะมีขั้นตอนกระบวนการ การตรวจรับรองตานกยูงพระราชทานนะคะตานกยูงพระราชทานจะมีอยู่
ทำกระบวนการท่องเที่ยวนะคะตอนนี้ก็ได้รับการ
4 ประเภท 4 ชนิดด้วยกันนะคะเริ่มจากตานกยูงพระราชทานสีทองนะคะ
อะไรนะเป็นนักเล่าเรื่องชุมชนที่ผ่านมาตรฐานนักเล่าเรื่องด้วยนะคะ
สีเงิน สีน้ำเงิน และสีเขียวซึ่งแต่ละประเภทนี้ก็จะแตกต่างตามกระบวนการผลิตค่ะ
กลไกการทำงานในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะก็
ถ้าเป็นตานกยูงพระราชทานสีทองก็จะใช้
มี โครงสร้างที่ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากช่างทอนะคะ
วัตถุดิบที่เป็น ไหมพันธุ์ไทยพื้นบ้านนะคะ
เพราะว่าในตลอด 3ปีแล้วก็ก่อนหน้านั้นที่เราลงชุมชนเนี่ย
รวมถึงกระบวนการทุกขั้นตอนที่ผลิตก็คือจะต้องใช้แบบดั้งเดิมถือเป็นการอนุรักษ์นะคะ
เราก็เข้าหาช่างทอนะคะ การ
ส่วนนกยูงเงินเราสามารถใช้เครื่องมือที่เป็นการ
กระบวนการส่วนใหญ่ก็ไม่เป็นทางการค่ะมาเย็นๆค่ำๆนะคะอยู่กัน
ประยุกต์ใช้ นวัตกรรมบางอย่างได้นะคะคือการ
ตลอดนะคะทานข้าวเช้าข้าวเย็นด้วยกันเพื่อที่จะให้
สาวขึ้นเหล่งด้วยเครื่องมือที่ไม่เกิน 5 แรงม้านะคะมอเตอร์
เข้าถึงปัญหาของช่างทอแล้วก็ใช้กระบวนการในการ
ส่วนตานกยูงพระราชทานสีน้ำเงินนะคะ
ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะแต่นอกเหนือจากกลุ่มช่างทอนะคะ
ก็คือสามารถ ใช้เส้นไหม
ทั้งตำบลแล้วเนี่ย
ไหมแท้นะคะ พัน
เราก็ยังมีเครือข่ายนะคะที่มาทำกิจกรรมงานวิจัยร่วมกับเราในแต่ละปีนะคะ
ธุ์อะไรก็ได้นะคะเป็นการ ตอบโจทย์สำหรับผู้ผลิตที่เป็นเชิงธุรกิจมากขึ้นนะคะ
อย่างปีแรกก็จะเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะก็
ส่วนสีสุดท้ายคือสีเขียวเราสามารถใช้เส้นใยอื่นจากธรรมชาติเช่น
จะมีสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะหรือเป็นทททประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ฝ้ายนะคะเข้ามาผสมได้ แต่ว่าต้องมีเส้นไหมเป็นองค์ประกอบหลักค่ะ
ที่ทำเรื่องของ ช่วยเราเรื่องของการตลาดท่องเที่ยวทำโปรโมทนะคะจน
กระบวนการผลิตนะคะกระบวนการตรวจสอบรับรองนะคะ
มี รายการทีวีหลายช่องเนี่ยเข้ามา
ก็ เจ้าหน้าที่ทางศูนย์นะคะ
ในชุมชนเพื่อที่จะช่วยเราทำการประชาสัมพันธ์นะคะ
ก็จะออกไปที่พื้นที่นะคะ เพื่อทำการทดสอบ
แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ
และ
พองานวิจัยปีที่ 2เนี่ย
ดูกระบวนการการตกสีนะคะเราจะดูตั้งแต่แหล่งผลิตเลยว่า
เราทำเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์และการขอรับรองมาตรฐาน
เกษตรกร
ก็จะเป็นสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะที่เข้ามาร่วมเป็นเครือข่าย
ใช้ไหมพันธุ์อะไรเลี้ยงนะคะขึ้นอยู่กับว่าเกษตรกร สมัครเป็นตานกยูงพระราชทานสีไหนค่ะเราจะไปดูกระบวนการผลิตกัน
พอปีที่ 3อะค่ะเราก็ทำเรื่องของการ
หลังจากนั้นก็จะทดสอบการตกสี
คิดของความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะคะเราก็มีเครือข่ายที่เป็นศูนย์หม่อนไหมจังหวัดสุรินทร์ซึ่งวันนี้ก็มีมาจัดเทศกาลแล้วให้ความรู้ชุมชนด้วยนะคะ
กว่าจะได้การรับรอง ที่ได้รับการติดดวงตาออกไปเป็นผืนผ้าต่อไปค่ะ
แล้วก็จัดกระบวนการนะคะรวบรวมความรู้เพื่อขอการรับรอง GI ก็เป็นความร่วมมือนะคะกับเครือข่ายของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะคะก็ต้อง
ก็สามารถชมได้นะคะนี่ก็เป็นตาผ้าไหมตานกยูงพระราชทานสีต่างๆที่เรานำมาเป็นตัวอย่างในวันนี้ค่ะ
ขอบพระคุณทางเครือข่ายทุกเครือข่ายนะคะ ทุกหน่วยงานที่ร่วมดำเนินการวิจัยกับเรามาตลอดหลายปีนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้แล้วก็สำคัญมากที่สุดก็คือ
ก็จะได้รับการติดดวงตาไปนะคะและที่ผืนผ้าก็จะมีการติด QR code นะคะ
หน่วยงานในพื้นที่ค่ะก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลสวายนะคะซึ่ง
ซึ่งผู้ผลิต หรือผู้ทอนะคะ ก็จะปรากฏขึ้นหลังจากที่ผู้บริโภคได้ซื้อไปและสแกนที่ผืนผ้านะคะ
ตอนที่เข้ามาทำงานก็ เข้ามา ขอความคิดเห็นนะคะแล้วก็วางแนวทางในการทำกระบวนการร่วมกันตั้งแต่ท่านนายกท่านเก่านะคะคือท่านผาวิทย์ทวิบุญวรนะคะ
ก็จะรู้ว่าผ้าผืนนี้มาจากที่ไหนใครเป็นผู้ทอค่ะก็ถือเป็นการตรวจสอบรับรองมาตรฐานเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคต่อไปค่ะ
มาจนถึงท่านนายกท่านปัจจุบัน
ครับให้ความรู้เยอะมากๆนะครับ ท่านผู้อำนวยการวชก็ให้ความสนใจ กับเรื่องของความรู้ของกรมหม่อนไหมนะครับซึ่งก็เป็นหน่วยงานสำคัญในการขอบคุณครับ ครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับหม่อนไหมนะครับ